Give it to me like.
ประเทศ ครับ สนามของเรารับผิดชอบในส่วนที่เป็นฟุตบอลกับวอลเลย์บอลนะครับ โรงเรียนปิดไหม ไม่ได้ปิด ไม่ได้หยุด เรียนตามปกติ พวกเราก็เรียนตามปกตินะครับ ก็ขอคุณครูเอาว่าอยากดูฟุตบอล
I love you.
ปีกว่าๆ 2 ปีแล้ว นักเรียนก็จะเพิ่ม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 ทุกปีโดยเฉพาะชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ จากเดิมก็จะอยู่ที่ 40 ก็คือผู้ปกครองสำรวจนะครับว่าลูกตัวเองไม่มีอุปกรณ์ในการแต่งกายอะไรบ้าง หรือแม้แต่สมุดหนังสือกระเป๋านะครับ อะไรลูกเสือ หมวกลูกเสือผ้าพันคอลูกเสือเกิดขึ้นอีกนะครับ ผมกำกับกำชับอยู่โดยตลอดนะครับว่าสิ่งที่เราตั้งใจนะตั้งใจอยากให้ลูกของท่านทุกท่านได้นะครับ แต่เขาไม่ได้ ก็ให้หาวิธีการอื่น อย่าใช้การลงโทษนะครับ ไม่อยากให้มีการลงโทษ
เชิญมารับตรงนี้ครับ ต่อไปเด็กหญิงนิตยาวงศ์สุวรรณนิตยาวงศ์สุวรรณค่ะลูก นิตยาวงศ์สุวรรณ
Give it to me like.
นี่นะคะคุณครูเขียนมานะคะ ต่อไปเด็กหญิงศิรดาภูดี สำคัญเลยค่ะ ผู้ปกครองเซ็นชื่อนะคะ รับเงินจ่ายผ้านะคะ 2 เที่ยงตรงนะคะ ต่อไปเด็กหญิงนพธิดา